ไหม เกิดดับทุกคน ถ้าโยมมีสติสัมปชัญญะกำหนดอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย ยืนเดินนั่งนอนกำหนดทุกครั้งอกุศลเกิดขึ้นได้ไหม มีตั้งแต่กุศลจิตเกิดทุกขณะ ถ้าเรากำหนดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยอะไรมันจะเกิด กุศลหรืออกุศลเกิดโยม กุศลเกิด เรากำหนดเจ็บหนอเจ็บหนออกุศลเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ทำลายตัวอัตตสัญญา นายกนายขอคนนั้นคนนี้ไม่สามารถที่เกิด ขึ้นได้เลยมีตั้งแต่กุศลทำลายตัวสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทุกอย่าง ตอนที่อาตมาไปปฏิบัติกับหลวงพ่ออาสภะ หลวงพ่ออาสภะเนี่ยท่านเน้นนักเน้นหนา บังคับท่าน ท่านต้องตั้งใจฟัง เวลาอาตมา จะสอบอารมณ์ก็ดี ท่านบอกว่าบางทีอาตมาเนี่ยสอนพวกโยมเนี่ย 5-6 คนเนี่ยต้องการที่จะให้บรรลุ ภายในอาทิตย์2 อาทิตย์ ท่านบอกเลยท่าน ถ้าใครศรัทธาก็ให้มาก ถ้าใครไม่ศรัทธาก็ สอนให้เพียงแค่นี้ถ้าเราสอนเรื่องบัญญัติ สอนง่าย อารมณ์วิปัสสนาเป็นอารมณ์บัญญัติหรืออารมณ์ปรมัตถ์ อารมณ์ปรมัตถ์ คือของจริงโยม ในบัญญัตินี่มีปรมัตถ์ไหม มี อาตมาอุปมาให้โยมฟังเหมือนกันกับโยมจะทานเนื้อมะพร้าว เราต้องปอกเปลือกมันไหม ต้องปอกเปลือก เราต้องกระเทาะกะลามันไหม ต้องกระเทาะกะลาของมัน ต้องกระเทาะกะลามันจึงจะเข้าไปทานเนื้อมะพร้าวได้ ไม่ใช่อยู่ๆเราเข้าไปทานเนื้อมะพร้าวได้เลย แต่อาจารย์ที่จะไปถึงตรงนั้นได้ หลวงพ่อท่านบอกว่า เหมือนกันกับหม้อ หม้อก็ปากแหว่งฝาหม้อก็ปากแหว่งมันจะไปที่ไหนกัน ท่านบังคับอาตมาถึงขนาดนี้ โอ้โยมแม้กระทั่งพวกโยมไปปฏิบัติเนี่ยจะต้องเจออาตมานั่งอยู่ข้างๆท่านบังคับถึงขนาดนั้น เพียงแค่อาตมามองไปเห็นท่านบอกว่าท่านมองอะไร ต้องเอาใจใส่ตรงนี้ ทุกอย่างถึงขนาดนั้น เวลาเรากำหนดยืนหนอใครเป็นคนยืน รูปยืนหรือนามยืน มีอะไรที่เรากำหนดว่าหนอเนี่ย หนอนี่มันเป็นบัญญัติไหม เป็นบัญญัติภาษา ในบัญญัติมีปรมัตถ์ไหม มี แต่เราต้องแยกออก ถ้าเราสอนเขาไม่ถูกเนี่ย ผู้ปฏิบัติเนี่ย2 ปี 3 ปีก็ไม่ได้ผล ถ้าเราสอนไม่ถูกมี พระไปปฏิบัติโยมไปปฏิบัติ ไปกับอาจารย์อื่น2 ปียังไม่ได้อะไรเลย ได้เหมือนกันคือ exercise รู้จัก exercise ไม่มีวิปัสสนาเกิดขึ้น ไม่เห็นรูปนามขันธ์ห้าไม่เห็นพระไตรลักษณ์ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเราปฏิบัติไปเนี่ยเหมือนกันกับเราขึ้นบันไดอะโยม ขึ้นแต่ละขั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 ้นขึ้นไป อย่างที่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จที่พูด ถ้าปฏิบัติไปถึง วิปัสสนูปกิเลสโยมรู้จักปัสสนูปกิเลส อันนี้อาตมาก็หลงเหมือนกันแฮะ ถ้าไม่ได้หลวงพ่ออสภะโอ้โยมอาตมาไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แน่ๆอาตมานึกว่าสำเร็จแล้ว ถึงขนาดนั้นนะ ชี้เลยบอกหลวงพ่ออสภะ หยุด ท่านไม่สามารถที่จะมาสอนผมได้ ผมนี่คือใคร มันหลงตัวถึงขนาดนั้นนะโยม ไอ้ที่บอกว่าเห็นโอภาสเห็นแสงสว่างอันนี้จิ๊บจ้อย ยิ่งกว่านั้นสัมผัสกับพระพุทธเจ้าคุยกับพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าลืมตาก็เห็น อะไรมันจะเกิด แต่พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ให้วิปัสสนาเป็นอะไร เศร้าหมองไหม เราไปหลง แต่ดีไหมดีโยม อาจารย์เขาไม่เหนื่อย ทำไมจึงบอกไม่เหนื่อยถ้าโยมเป็นลูกศิษย์ของอาตมาอาตมาจะดีใจมาก ลูกศิษย์ได้อย่างนี้ เพราะอะไรเราคอยดูเขาเฉยๆคอยตาม เพียงแค่บอกเราไม่ต้องไปปลูกศรัทธารู้จักปลูกศรัทธานะ ถ้าสมมติว่าโยมไม่มีศรัทธาเนี่ย อาตมาก็ต้องยกอันนั้นยกอันนี้ขึ้นมา แต่อันนี้ไม่ต้อง เขาเห็นอยู่แล้ว แต่เราคอยประคับประคองยังไง เดินอย่างนี้เวลาสอบอารมณ์ก็เหมือนกัน อย่างอาตมาสอนเนี่ย อันไหนก่อน เราต้องสอบหนึ่งบัญญัติก่อน โยมปฏิบัติถูกไหม วิธีการถูกไหม ถ้าโยมปฏิบัติวิธีการไม่ถูกมันก็ไปไม่ได้ อย่างโยมลองกำหนดดูสิขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวาผิดศีลไหม พองเป็นยุบยุบเป็นพองฝันไปซะไม่มีทางนะ ได้ยินบอกว่าไม่ได้ยิน เห็นบอกว่าไม่เห็น วิปัสสนาเนี่ย รู้แจ้ง เห็นจะ จริง พองก็พองจริงๆยุบก็ยุบจริงๆได้ยินก็ได้ยินจริงๆเมื่อเราปฏิบัติไม่ต้องหรอก นามรูปปริเฉทญาณเนี่ยนะ มันเกิดยังไงไม่ใช่อยู่ในนี้โยม มันอยู่ในตัวของเรา ปฏิบัติไปใครเป็นคนรู้ตัวของเราเองใช่ไหม โอ้ อาตมาโอ้มันเป็นอย่างนี้เอง คำสอนเนี่ยมันจริงๆโยม แต่เราต้องปฏิบัติได้ เข้าถึงญาณที่หนึ่งญาณที่สอง นามรูปปริเฉทญาณ สัมมัสนญาณ รูปเป็นเหตุนามเป็นผลนามเป็นเหตุรูปเป็นผล มันอาศัยซึ่งกันและกัน ยิ่งโยมปฏิบัตินี่นะจะเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไร ของแท้ของเทียม มันเกิดยังไง นอกจากนั้นไปถึงญาณ ปัจจยปริคคหญาณ ญาณพวกนี้ยังอยู่ในพวกโลกิยะรู้จักไหม โลกิยญาณ เป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่สอง สมถะ กับวิปัสสนา ถ้าเราสอนไม่ถูกยอมกำหนดไม่ถูกก็ได้ตั้งแต่สมถะไป วิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ ยอมลองดูสิเดินจงกรมเนี่ย ขวาย่างหนอจี้เข้าไปกำหนดเข้าไป พองหนอยุบหนอวิปัสสนาเขาไม่ได้ไปสร้างเข้าใจหรือเปล่า มันเป็นของมันเอง เราก็เพียงแค่ตาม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 เห็นชัดๆเลย จิตเก่าดับไปจิตใหม่เกิดขึ้นอารมณ์เก่าดับไปอารมณ์ใหม่เกิดขึ้น ฮะ มันเห็นพระไตรลักษณ์ ทุกขณะ อาตมาจึงอุปมาให้โยมฟังว่าเหมือนเรามีบ้าน บ้านของเรามีกี่ประตู6ประตู ศัตรูจะเข้ามาทางไหนล่ะ ถ้าเราอยู่ภายในบ้าน ขโมยจะเข้ามาเราเห็นไหม เห็น ถ้าเราออกนอกบ้านเป็นยังไง ก็ไม่เห็นเห็นไหม มันจะมาทางไหนล่ะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่เรากำหนดคือต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ตัว ไม่ใช่รู้เฉยๆคนเราเนี่ยบอกจริงๆคนรู้ธรรมะมีเยอะ แต่คนเข้าถึงธรรมะไม่ใช่ คนรู้ธรรมะกับเข้าถึงธรรมะเป็นยังไง รู้เนี่ยอาตมารู้ได้พูดได้อะไรได้ เก่งมาก แต่ที่จะเข้าถึงละ ตัวสักกายทิฏฐิรู้จักไหม อนุสัยกิเลสของเราเนี่ยทำลายได้หมดหรือเปล่า ยังมีอัตตาตัวไม่ใช่แล้ว มันจะเห็นมันเป็นแปลกๆโยม ถามว่าเอ้าอาตมาก็เหมือนกันวิปัสสนาอย่างที่เจ้าคุณพูดบอกว่าเจ้าคุณธรรมธีรราชมหามุนีเนี่ยนะ ท่านเสียชีวิตมีสติเข้าใจไหมนั่งสมาธิอาตมานี่เหมือนกันเมื่อปี2 ปีเนี่ยโยม ถ้าไม่มีอาตมาไม่มีวิปัสสนากรรมฐานนะ ป่านนี้เหลือตั้งแต่ซาก เหลือแต่กระดูกไปแล้ว อาตมาไปเทศที่โคราช ข้างๆวัดหลวงพ่อคูณ โดนรถพ่วงใหญ่ๆมาชนเนี่ยนี่ขาไกลก็ หัก ขาเนี่ยเหลือแต่เหล็กอยู่เนี่ย สลบไป นานไหมล่ะ ตั้งแต่4 โมงเย็น ถึงเที่ยงคืน หมอเขามาปั๊มมือ เขาบอกว่าท่าน ไปหาวัดได้แล้ว รู้ไหมหาวัด บอกเจ้าคุณอธิการบดี วัดประยูร ท่านก็บอกว่า ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาจุฬาเอาไป พอถึงเที่ยงคืนอาตมาฟื้นมาโยม กลับมาเหมือนเราฝันแต่อาตมาเนี่ยนะ ไม่ได้ขาดสติเข้าใจนะ นั้นไปจะกำหนดรู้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 แปลกมาก จิตก็คือจิต รูปก็คือรูป มันอันเดียวกันไหม นามกับรูปอันเดียวกันไหม นามก็คือนาม อย่างเราปวดกับจิตของเราไปรู้ ปวดมันก็คือส่วนปวด เราไม่ได้ไปยึดมัน เอามาเป็นของเรามันเป็นยังไง หมอเขาผ่าตัดเขาไม่ได้วางยาสลบอาตมา แต่มันก็ปวดเหมือนกันนะแต่เราทนได้มีสติกำหนด กรีดไปปื๊ดเนี่ยโยมเขาดึงเอา กระดูกนะที่มันหักเป็นชิ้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 นเอาออก เอาเหล็กใส่ แต่มีสติ กำหนดให้ทัน เราแยก เจ็บก็คือเจ็บ ไม่กลัว แต่ถ้ามีใครถามอาตมาเหมือนกันบอกว่าอาจารย์ตอนที่อาจารย์สลบไป นานๆนะ ถ้าไม่ฟื้นมาเนี่ยอาจารย์จะ ไปสู่อบายไหมไม่มีทาง เพราะอาตมามีอะไรไหม มีสติใช่ไหมโยม สติรู้ทั่วทันทุกขณะ นี้แหละคือวิปัสสนากรรมฐาน ศาสนาไหนก็เหมือนกันโยม การให้ทานบริจาคทานมีได้แต่วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย สุดยอดของศาสนาพุทธ ไม่มีศาสนาอื่นใดเราต้องรักษาช่วยกัน โยมกำหนดทุกครั้งปฏิบัติทุกครั้งได้ทุกครั้ง ไม่ต้องไปกำหนดโอ้ย2 วัน 3 วัน นั่งเป็นหลายๆชั่วโมงไม่ต้อง เหมือนกันกับโยมอ้าวโยมถามบอกโยมนะ โยมทำบุญ ใส่บาตรไปปุ๊บ บุญนั้นโยมได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้ ยังติดตัวโยมอยู่ไหม ยังอยู่โยมกำหนดมันก็อยู่ของโยม ขวายากหนอซ้ายยากหนอยกหนอยากหนอ กำหนดทุกครั้ง ได้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่โยมกำหนด ให้โยมกำหนดแต่ว่า ถ้าโยมจะปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน บรรลุตัดภพตัดชาติให้ได้โสดาบันนี่ไม่ใช่ โยมต้องมี สถานที่ก็สัปปายะ อาจารย์ก็สัปปายะ ธรรมะก็สัปปายะ เราผู้ปฏิบัติเนี่ยต้องเอาใจใส่โยนิโสมนสิการ เอาใจใส่กำหนดให้ต่อเนื่อง เหมือนกันกับน้ำที่ไหลไปอย่างเงี้ยโยม ปล่อยวาง โลกภายนอกทุกอย่าง มาดูโลกภายในของเราเข้าใจนะ โลกภายในของเรามันเป็นยังไง คนเราเนี่ยรู้จักพัฒนาจิตของเรา จะให้การอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นพวกหมอพวกอะไรเนี่ยเขาไม่ให้อาตมาไปสอนหรอก มันแปลกมากโยม สามารถที่จะพิสูจน์ได้ ว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไร ก่อนเนี่ยอาตมาไปสอนโรงเรียนในร้อยสามพราน ขั้นแรกเนี่ยเขาไม่รับ เขาบอกว่าเขามีสติสัมปชัญญะ ไม่ต้องมาสอนพอสอนเข้าไปได้โอ้โหเขาบอก ใครจะจบจากโรงเรียนนายร้อย ต้องผ่านวิชานี้ เห็นไหมทุกวันนี้ก็ จึงมีเกิดอย่างนี้โยม ไม่ว่าที่ไหน ทุกสถาบัน เอาเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน แต่ว่าอย่างที่เราสอนเนี่ยเราช่วยกันโยม ช่วยกันพวกโยมก็เหมือนกันพระพุทธองค์ไม่ได้ไป มอบมรดกนี้ให้เฉพาะพระภิกษุนะ ท่านมีลูกกี่คน สี่ ฮะ ภิกษุภิกษุณี ภิกษุณีมีแล้วยัง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา อุบาสิกานี่ลูกคนสุดท้อง เราต้องช่วยกัน เผยแผ่พระพุทธศาสนา เผยแผ่พระพุทธศาสนาคือวิปัสสนากรรมฐาน เหมือนกันกับเทียนนะรู้จักไหม ต่อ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 กันไป โยมได้หนึ่งก็ไปเรื่อยๆมาปล่อยให้อาตมาองค์เดียวอย่างนี้ อาตมาตายไปแล้วว่ายังไง เราก็ช่วยกันโยม อันนี้แหละเราจะช่วยกันจะลงพระพุทธศาสนาได้ แต่ว่าเราต้องพยายาม ฝึก แต่จริงๆโยม เราจะทำบุญอะไรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าโยมมีวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในจิตใจ จะได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืน มีสำนักก็ดีพาปฏิบัติไง โยมสร้าง สำนักปฏิบัติ คนอื่นมาปฏิบัติโยมนอนอยู่ที่บ้านได้บุญไหม ได้ สุดยอด จริงๆมันเป็นอย่างนั้นอาตมาก็สอน ไม่ได้ชีวิต ปฏิบัติก่อนนี้อาตมาก็ไม่ได้ไปเชื่อ เพราะว่าอยู่กับหลวงพ่ออสภะเนี่ยที่จริงอาตมาไม่อยากจะสอนหรอก จะปลีกวิเวกรู้จักปลีกวิเวก ละไม่เอา ทางนี้มันไม่ใช่วิสัยของเรา เรารู้ทาง ไม่ใช่ที่เราจะไปเห็นไหมเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านรู้ เจ้าพระคุณสมเด็จเคยไปปฏิบัติไหมไปอาตมาก็รู้ ยุคนั้นอาตมาก็ไปอยู่กับท่าน ท่านนิมนต์ให้อาตมาช่วยไปสอนที่ระยองบ้าง จันทร์บ้างไปนอนอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระมหาอยู่ หรือยังเป็นเจ้าคุณอยู่นะ อย่างนั้นท่านไม่คุยกับอาตมา นี่บอกโยม แล้วทีนี้วิปัสสนากรรมฐานนี่สำนักไหนมี เจริญทั้งนั้น เห็นไหมหลวงพ่อเจ้าคุณทอง อยู่ใกล้อยู่ไกลไปไหมโยม ขอให้มีอาจารย์เพชรเม็ดงาม ไปตรงนั้น ถ้ามีที่ไหนไป ไปหมดเลย ดึงดูดได้แต่สอนให้ถูก ปฏิบัติให้ถูกสอบอารมณ์ ตั้งใจกำหนดให้ทัน สมมติว่าญาณนี้ อาจารย์ที่สอนก็เหมือนกัน หลวงพ่ออาสภะเนี่ยท่านชอบพูดอยู่ เวลาโยมไปปฏิบัติเนี่ย เมืองไทยเนี่ยนะ มีแต่ ตั้งแต่ร้านขายเนื้อหมู ร้านขายเนื้อหมู3 ชั้น แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ย มันไม่มีเนื้อหมู3 ชั้น มีเนื้อแพะบ้างเนื้อแกะบ้าง ดีไม่ดีเขาก็เอาเนื้อสุนัขให้เรา โยมตีความหมายเอาเอง ท่านพูดอย่างนี้ แล้วทีนี้นอกจากนั้นอีก ผู้ปฏิบัติเนี่ยท่านชอบบอกว่า ถ้าคนไม่มีสมาธินี่นะ ไม่มีสมาธิเนี่ยเหมือนกันกับลูกบวบหรือลูกน้ำเต้ารู้จักไหมโยม ลูกน้ำเต้าเนี่ย พอมันแก่แล้ว เราเก็บมา มาตากให้มันแห้ง พอตากแห้งแล้วเนี่ยมันเบาไหม เบา พอเบาเราโยนลงไปในน้ำ โยนลงไปในน้ำมันลอยหรือมันจม ลอย พอมันลอยปุ๊บ ลมพัดไปไหนมันไปไหม ไปน้ำไหลไปไหนไปไหม ไป อันนี้อุปมาเหมือนคนไม่ได้ฝึกจิต ไปไม่มีทิศทางเลยโยม ถ้าคนที่ฝึกจิตเหมือนกันกับเอาก้อนหินโยนลงไปในน้ำลอยหรือจม จมลงไป ติดหนึบอาตมาไปสอนที่ประเทศจีนอุปมาให้ฟัง เขาพูดเลยนะ อาจารย์ คนที่ไม่มีสมาธิ แม้กระทั่งจะมีทองคำอยู่กลางบ้านก็ไม่สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้ คนที่เขามีสมาธิมีสติปัญญา แม้กระทั่งภูเขาทั้งโลก สามารถที่จะย้ายออกได้โยม อาตมาไปประเทศจีนนะ นั่งรถเนี่ยนะเขาพาลงไปในมหาสมุทรโยมรู้จักนะ บ้านเขาพาไปเขาถามบอกว่าพระอาจารย์รู้ไหมเนี่ย เราอยู่ในกลางมหาสมุทร ของเขาเขาทำไมเขาทำได้ เพราะเขาสามารถฝึกจิตของเขา เขาขยันอาตมาไปเห็นคนจีนเนี่ยโอ้มันนั้นจริงๆ เขาเอาใจใส่ แล้วเขาก็ ฝึกสมาธิของเขา ตั้งใจมากอันนี้โยม ไม่เหมือนบ้านเรา มันเป็นลักษณะนี้ ที่ฝึกแต่แล้วทีนี้อ้าว